ก่อนที่คุณจะมีชื่อ ก่อนที่คุณจะถูกเรียกว่าลูก พนักงาน คนเก่ง คนล้มเหลว ก่อนที่โลกจะบอกว่าคุณควรเป็นอะไร มีบางสิ่งที่อยู่มาก่อนทั้งหมดนั้น สิ่งนั้นไม่ได้ต้องการการพิสูจน์ ไม่ต้องการคำอธิบาย และไม่เคยจากคุณไปไหน เราเรียกมันว่า จิตวิญญาณ จิตวิญญาณไม่ใช่ความคิดที่ดังในหัวคุณทั้งวัน ไม่ใช่เสียงตำหนิ ไม่ใช่คำถามว่าฉันดีพอไหม เพราะถ้าคุณรับรู้ได้ว่าคุณกำลังคิด แปลว่า ต้องมีบางสิ่งที่อยู่ก่อนความคิดนั้น จิตวิญญาณคือผู้ที่รับรู้ว่าความคิดกำลังเกิด และยอมให้มันผ่านไป โดยไม่ต้องเชื่อทุกคำที่มันพูด อารมณ์มาแล้วก็ไป วันนี้คุณอาจเศร้า พรุ่งนี้คุณอาจนิ่ง อีกวันคุณอาจหัวเราะ แต่มีบางสิ่งที่รับรู้ทุกอารมณ์นั้น โดยไม่แตกสลายไปกับมัน จิตวิญญาณไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่คือสิ่งที่รู้ว่าความเจ็บปวดกำลังเกิดขึ้น ลองวางทุกบทบาทลงชั่วคราว ไม่ต้องเป็นคนเก่ง ไม่ต้องเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ต้องเป็นใครเลย ถ้าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องเร่งให้หายดี ในความเงียบนั้นยังมีการรับรู้บางอย่างอยู่ไหม นั่นแหละ คือจิตวิญญาณ
ลองวางทุกบทบาทลงชั่วคราว ไม่ต้องเป็นคนเก่ง ไม่ต้องเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ต้องเป็นใครเลย ถ้าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องเร่งให้หายดี ในความเงียบนั้น ยังมีการรับรู้บางอย่างอยู่ไหม นั่นแหละ คือจิตวิญญาณ ร่างกายอาจเหนื่อย ใจอาจพัง ชีวิตอาจผ่านสิ่งที่หนักเกินจะอธิบาย แต่จิตวิญญาณไม่เคยแตก ไม่เคยพัง และไม่เคยหายไป มันแค่เงียบลงเมื่อโลกดังเกินไป หลายคนคิดว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณต้องสงบ สว่าง สวยงาม แต่ความจริงคือ บ่อยครั้งมันเริ่มต้นจากวันที่คุณไม่เหลืออะไรให้ยึด วันที่คุณตั้งคำถามกับชีวิต วันที่คุณไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร วันที่ทุกอย่างพังทลาย นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มักเป็นจุดที่จิตวิญญาณเริ่มดังขึ้น จิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นพบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพัฒนา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปให้ถึง เพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณแค่ลืมไป เพราะโลกสอนให้คุณมองออกไปข้างนอก มากกว่าฟังข้างใน ถ้าวันนี้คุณยังสับสน ยังเจ็บ ยังไม่หาย ไม่เป็นไรเลย ตราบใดที่คุณยังรับรู้ว่าคุณกำลังอยู่ตรงนี้ ยังฟังเสียงนี้อยู่ ยังหายใจอยู่ นั่นแปลว่า จิตวิญญาณของคุณยังอยู่ และไม่เคยจากไปไหน และมันจะไม่เร่งคุณ ไม่ตัดสินคุณ ไม่ทิ้งคุณ มันแค่กระซิบเบาๆว่า อยู่ต่ออีกนิดนะ ฉันยังอยู่ตรงนี้กับคุณ
หลายคนลังเลกับคำว่าจิตวิญญาณ เพราะกลัวว่าจะต้องเชื่ออะไร ต้องเปลี่ยนศาสนา ต้องมีพิธี ต้องเป็นคนแบบใดแบบหนึ่ง แต่ความจริงคือ จิตวิญญาณไม่ขอให้คุณเชื่ออะไรเลย มันแค่ขอให้คุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ข้างใน ศาสนาคือระบบของความเชื่อ คือคำสอน คือโครงสร้างที่ช่วยพามนุษย์เข้าใกล้ความจริง แต่จิตวิญญาณคือประสบการณ์ตรง มันไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการตำรา และไม่ต้องการใครมารับรอง ถ้าคุณเคยรู้สึกบางอย่างโดยไม่รู้เหตุผล รับรู้ความจริงบางอย่างโดยไม่มีคำพูด เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นโดยไม่ต้องถาม นั่นไม่ใช่ความเชื่อ แต่นั่นคือการรับรู้ ไม่มีโรงเรียนไหนสอนให้เรานั่งฟังหัวใจตัวเอง ไม่มีใครบอกว่าความเงียบก็มีคำตอบ โลกสอนให้เราคิดให้เร็ว ตัดสินให้ไว และหาคำอธิบายให้ทุกอย่าง แต่จิตวิญญาณไม่ได้พูดด้วยภาษาเดียวกับโลก มันพูดด้วยความนิ่ง ความรู้สึก และความจริงที่ไม่ต้องแปล คุณเคยไหม รู้ว่าควรหยุดทั้งที่ยังไปต่อได้ รู้ว่าควรออกมาทั้งที่ยังทนไหว รู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด นั่นไม่ใช่เหตุผลและไม่ใช่อารมณ์ แต่มันคือการรู้จากข้างใน จิตวิญญาณไม่ให้เหตุผล แต่มันไม่เคยโกหก
การฟังจิตวิญญาณไม่ได้แปลว่าคุณต้องเลิกใช้สมอง หรือปฏิเสธความจริงของโลก แต่คือการเพิ่มอีกหนึ่งมิติของความเข้าใจ เหตุผลบอกคุณว่าอะไรเป็นไปได้ จิตวิญญาณบอกคุณว่าอะไรเป็นจริงสำหรับคุณ และบางครั้งความจริงของชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่อยู่ในสิ่งที่ซื่อตรงที่สุด คนจำนวนมากเริ่มสนใจจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพราะอยากรู้ แต่เพราะทนไม่ไหว วันที่เหตุผลพาไปต่อไม่ได้ วันที่คำแนะนำของคนอื่นไม่ช่วยอะไร วันที่คุณทำทุกอย่างถูกต้อง แต่ข้างในกลับว่างเปล่า นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มักเป็นช่วงที่ความจริงข้างในเริ่มขอพื้นที่พูด จิตวิญญาณไม่เคยบังคับ ไม่เคยเร่ง ไม่เคยตัดสิน มันไม่พูดว่า คุณควรเป็นแบบนี้ มันแค่ถามเบาๆว่า คุณโอเคกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ไหม และถ้าคำตอบคือไม่ มันจะอยู่ข้างคุณจนกว่าคุณจะกล้ายอมรับความจริงนั้น จิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องสูง ไม่ใช่เรื่องลอย และไม่ใช่เรื่องของคนพิเศษ มันคือความจริงข้างในที่คุณเคยรู้ตั้งแต่ก่อนโลกจะสอนให้คุณไม่ฟังมัน ถ้าวันนี้คุณยังไม่แน่ใจ ไม่ต้องเชื่ออะไรทั้งนั้น แค่เงียบลงนิดนึง แล้วฟังตัวเองให้ลึกขึ้นอีกหน่อย บางทีสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต อาจไม่ใช่คำตอบใหม่ แต่คือความจริงเก่าที่คุณกำลังจำได้อีกครั้ง
การเหนื่อยเป็นของร่างกาย ความสับสนเป็นของความคิด แต่การที่คุณรู้ว่าตัวเองเหนื่อย แปลว่า คุณไม่ใช่ความเหนื่อยนั้น การที่คุณรู้ว่าตัวเองสับสน แปลว่าคุณไม่ใช่ความสับสนนั้น ยังมีบางสิ่งที่ยืนอยู่นิ่งๆ มองทุกอย่างเกิดขึ้น มันไม่ดัง ไม่เร่ง ไม่ผลักให้คุณต้องเข้าใจอะไรเดี๋ยวนี้ มันแค่อยู่ อยู่กับทุกลมหายใจ อยู่กับทุกความรู้สึก แม้ในวันที่คุณไม่อยากอยู่กับตัวเอง สิ่งนั้นไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งขึ้น แค่ต้องการให้คุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่กำลังเป็น หลายคนคิดว่าการเหนื่อยคือความอ่อนแอ การสับสนคือความล้มเหลว แต่การที่คุณรู้ว่า คุณกำลังไม่ไหว คุณกำลังหลงทาง คุณกำลังต้องการพัก นั่นไม่ใช่ความพัง แต่มันคือการตื่นรู้ขั้นแรก เพราะคนที่หลงจริงจะไม่รู้ตัวว่าหลง
คุณไม่จำเป็นต้องแก้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องหาทางออกตอนนี้ แค่รับรู้ว่า ตอนนี้กำลังเหนื่อย ตอนนี้กำลังสับสน ตอนนี้กำลังหายใจ การรับรู้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการหยุดต้านชีวิต ลองหยุดคิดสักครู่ ไม่ต้องพยายามดีขึ้น ไม่ต้องบังคับให้ใจสงบ แค่ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ใครคือคนที่กำลังรู้สึกทั้งหมดนี้อยู่ คุณอาจไม่เจอคำตอบเป็นคำพูด แต่คุณจะรู้สึกถึงความนิ่งบางอย่าง ที่ไม่แตกสลายไปกับอะไรเลย มันอยู่ในวันที่คุณร้องไห้ อยู่ในวันที่คุณไม่ไหว อยู่ในวันที่คุณเงียบเกินจะอธิบาย มันไม่ได้หายไป แค่มันรอ ให้คุณหยุดหนี แล้วหันมาฟัง ถ้าวันนี้คุณยังเหนื่อย ยังสับสน ยังไม่รู้ว่าควรไปทางไหน ไม่เป็นไรเลย ตราบใดที่ยังมีบางสิ่งในตัวคุณที่รู้ว่ากำลังเป็นแบบนี้ นั่นคือหลักฐานว่า คุณยังไม่หลงหาย คุณแค่กำลังตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆ และสิ่งที่รับรู้นั้นจะไม่เร่งคุณ จะไม่ทอดทิ้งคุณ จะอยู่กับคุณจนกว่าคุณจะพร้อมก้าวต่ออีกครั้ง หลายช่วงของชีวิต เรารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อของทุกอย่าง เหตุการณ์ คำพูด การจากไป ความผิดพลาด เหมือนชีวิตเกิดขึ้นกับเรา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว แต่มีบางมุมของคุณที่ไม่ได้ถูกชีวิตเล่นงาน แม้ร่างกายจะเหนื่อย แม้ใจจะเจ็บ มุมนั้นคือจิตวิญญาณ เหตุการณ์เกิดขึ้น ความสูญเสียเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง และคุณไม่จำเป็นต้องปฏิเสธมัน แต่การที่คุณรับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิด หมายความว่าคุณไม่ใช่เหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมด จิตวิญญาณไม่หนีชีวิต แต่มันยืนอยู่ในชีวิต โดยไม่ถูกกลืนหาย
เมื่อเราอยู่ในความเจ็บ เรามักถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมชีวิตถึงใจร้ายขนาดนี้ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ผิด มันคือเสียงของความเป็นมนุษย์ แต่เมื่อคุณเริ่มถอยออกมาอีกก้าว คุณอาจเริ่มเห็นว่า มีบางสิ่งในตัวคุณที่กำลังมองความเจ็บนั้นอยู่ ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่ผลักให้คุณเข้มแข็ง แค่มองด้วยความเข้าใจ การเป็นผู้เฝ้ามองไม่ได้ทำให้คุณชา ไม่ได้ทำให้คุณไม่เจ็บ และไม่ได้ทำให้คุณเหนือกว่าใคร คุณยังร้องไห้ได้ ยังเสียใจได้ ยังโกรธได้ แต่ความต่างคือ คุณไม่หลงคิดว่าความรู้สึกเหล่านั้น คือตัวคุณทั้งหมด ความคิดสามารถโหดร้าย มันดึงคุณกลับไปในอดีต หรือผลักคุณไปกลัวอนาคต แต่จิตวิญญาณไม่อยู่ในอดีต และไม่อยู่ในอนาคต มันอยู่ตรงนี้ ในขณะนี้ ตรงที่คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่า คุณกำลังคิด คุณกำลังกังวล คุณกำลังกลัว นั่นคือคุณกลับมาอยู่ในบทบาทของผู้เฝ้ามองอีกครั้ง ชีวิตอาจไม่เป็นอย่างที่หวัง ความสัมพันธ์อาจจบ ความฝันอาจเปลี่ยนรูป แต่สิ่งที่รับรู้ทั้งหมดนั้น ไม่เคยแตกสลายไปกับมัน จิตวิญญาณไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องแก้ และไม่ต้องหนี มันแค่ต้องการพื้นที่ให้คุณหยุด แล้วหายใจในสิ่งที่เป็นจริง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตหนัก โลกแรง และคุณเหนื่อยเกินไป ลองไม่ต้องถามว่า จะสู้ยังไง จะผ่านยังไง แค่ถามตัวเองเบาๆว่า ใครคือคนที่กำลังเห็นทั้งหมดนี้อยู่ เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงความนิ่งนั้นแม้เพียงแวบเดียว นั่นคือจุดที่คุณไม่ได้ถูกชีวิตเล่นงาน แต่กำลังยืนอยู่กับชีวิตในแบบที่ไม่หลงหายไปกับมัน และจุดนั้นจะเป็นที่พักให้คุณค่อยๆไปต่อในจังหวะของตัวเอง
ตลอดชีวิต เราถูกสอนให้ตอบคำถามว่า คุณเป็นใคร ด้วยชื่อ อาชีพ บทบาท เรื่องราวที่ผ่านมา แต่แทบไม่มีใครถามว่า ก่อนทุกอย่างนั้น คุณคือใครกันแน่ วันนี้คุณคิดอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้คุณอาจคิดอีกอย่าง บางความคิดเคยมั่นใจมาก แต่วันหนึ่งกลับไม่จริงอีกต่อไป ถ้าความคิดเปลี่ยน แล้วคุณเปลี่ยนไปตามมันตลอด คุณจะไม่มีวันพบตัวตนที่มั่นคงเลย
แต่การที่คุณรู้ว่าความคิดกำลังเปลี่ยน แปลว่า คุณไม่ใช่ความคิดนั้น อารมณ์ก็เช่นเดียวกัน มันมาโดยไม่ขออนุญาต และจากไปโดยไม่ร่ำลา คุณอาจเป็นคนเดียวกัน แต่ในหนึ่งวัน คุณรู้สึกได้หลากหลายมาก ถ้าคุณเป็นอารมณ์ คุณคงหายไปพร้อมกับมันแล้ว แต่คุณยังอยู่ แม้อารมณ์จะผ่านไป เราแต่ละคนมีเรื่องราว มีอดีต มีบาดแผล มีความทรงจำ เรื่องราวเหล่านี้มีคุณค่า แต่พวกมันไม่ใช่ตัวคุณทั้งหมด เพราะคุณคือผู้ที่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเรื่องราวเอง ถ้าไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อารมณ์ และไม่ใช่เรื่องราว สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร มันคือ การรับรู้ การรับรู้ที่รู้ว่า คุณกำลังคิด คุณกำลังรู้สึก คุณกำลังจำ คุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ การรับรู้ที่ไม่ต้องพยายามเป็นอะไร ไม่ต้องพิสูจน์อะไร และไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องสร้างตัวตนใหม่ ไม่ต้องลบอดีต และไม่ต้องหนีความเจ็บปวด แค่หยุดสักครู่ แล้วอยู่กับการรับรู้ตรงนี้ ตรงที่ไม่มีชื่อ ไม่มีบทบาท ไม่มีเรื่องราว ตรงที่คุณเป็นอยู่ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย บางทีคำถามที่สำคัญไม่ใช่ ฉันควรเป็นใคร แต่คือ ฉันคืออะไร ในขณะที่ฉันไม่พยายามเป็นอะไรเลย ถ้าวันนี้คุณยังสับสน ยังไม่รู้จักตัวเอง ยังรู้สึกหลง ไม่เป็นไรเลย เพราะการที่คุณตั้งคำถามนี้ได้ หมายความว่า คุณกำลังกลับมาใกล้ตัวตนที่ไม่เคยหายไปไหน และตัวตนนั้นไม่เร่งคุณ ไม่ตัดสินคุณ ไม่ทิ้งคุณ มันแค่อยู่ นิ่ง ๆ แล้วรอให้คุณจำได้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะรู้สึกอะไร ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องหายดี เพื่อจะมีคุณค่า และคุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบ เพื่อจะอยู่ต่อ แค่คุณยังรับรู้อยู่ตรงนี้ นั่นก็เพียงพอแล้ว